สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมจักรพรรดิแห่งสายหมอกนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำฮีโร่ใช้ไต่แรงนะครับ หน้าไต่นะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ว่าผมจะใช้ฮีโร่ตัวไหนไต่แรงนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ รูนไอเทมพลังแฝงของฮีโร่หน้าไต่แรงด้วยนะครับผม
Tell me I'm right, tell me I'm wrong, tell me I'm weak, tell me I'm strong.
อันนี้ก็อยู่กับ ช่องจักรพรรดิ แห่งสายหมอกนะครับ
I'll take a hit to the soul and move on.
ฝากกดติดตามกันด้วยนะ
I know that everything I do is wrong, yeah.
ครับผมผมหายไปนานนะครับ
You don't know shit about me, you don't know shit about me. Nah, nah, I'm falling down on my knees, looking to heavens, I see. Your eyes are coated from feelings too strong.
สักครู่นะครับ
My legs are weak from always moving on.
ฮีโร่หน้าไต่แรงนะ
You come back hard in my mind every song. We used to sing, but now I sing alone. I feel like shit, wish you were gone. I cannot quit, just move along. My mind is stuck, you don't belong, you don't belong.
ฮีโร่หน้าไต่แรงนะครับ ผม ในปี นี้
Ooh, oh, oh. Oh, your lips turn blue.
มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะ
These lies hold truth, and I'll be fine
ฮีโร่ที่น่าไต่แรงหลักๆนะครับ
without you,
คือ
without you,
คิวเลนครับ คิวเลนนะ
without you,
เอาละ เดี๋ยวเราไปดู
without you.
เซตไอเทม นะครับของคิวเลนกันเลยครับผม ในปัจจุบันนี้นะ
Hard times full of regret. You lied under every breath. I'm fine, I just need to forget.
assassin นะครับ นี่
Bought a full light a new cigarette.
คิวเลนเนาะ
Lightheaded, I'm infected with thoughts of you injected, like heroin addicted to things inside my head.
สักครู่นะ
And your eyes, they pierce your veil. I try but always fail. My mind not strong of will.
คิวเลนนะครับ
And still, I hope to one day move on. No, you already moved on.
ชิ้นแรกครับ
And as I write this cold song, I know that you won't hold on.
แน่ แน่นอนอยู่แล้วก็คือรองเท้า ความเร็วนะครับ จะได้วิ่งไปล้วงเขานะครับ แล้วก็แน่นอนครับ คือการ
These lies hold truth,
เจาะฟ้านะครับ เจาะฟ้าเสร็จแล้วก็คีเทนตีนะครับ
and I'll be fine
คีเทนตีนะครับ เอามาเร่ง damage
without you. That's enough, I'm broken, done with emotion, had enough, I'm swollen from all that you stolen, it's over, I'm broken, done with emotion, it's over,
แล้วก็โอมิอาร์มครับลด cooldown โอมิอาร์มลด cooldown ครับผม แล้วก็ดาบแดงครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย เกราะเกิดครับ นี่ครับ
I'm broken, it's
คิวเลนผมจะจัดเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
broken.
พอดีเพื่อนผมเชิญมานะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะ แนะนำเซตไอเทมนะครับ มีรองเท้านะครับทวนกันอีกทีนะมีรองเท้า มีเจาะฟ้า มีคีเทนติ มีโอมิอาร์ม มีดาบแดง มีเกราะเกิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับคิวเลนเนาะ แล้วพลังแฝงก็จะเป็น ไม่ใช่เดบิวต์นะครับ แต่เป็นสาม stack ระเบิดนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ ถ้าทุกคนรู้ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ อันนี้ก็ kill หรือ assist จะได้เลือดหรือ เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เจาะเกาะ อันนี้ก็เจาะเกาะนะครับ เจาะเกาะอีกแล้วนะครับ แล้วมาดูที่ rune ครับ key หลักหรือไอเทมนะครับ อยู่ที่ rune ผมเลยก็คือ พลังโจมตี ยี่สิบห้า อัตราคีบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะหกสิบสี่ ความเสียหายคีสามสิบหกครับ บวก บวก สิบเปอร์เซ็นต์ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ก็จะเป็นสีแดง สิบ เม็ดนะครับ สีม่วง สิบ เม็ด Red Assassin Mage Dragon นั่นเองนะครับ
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down.
ถ้าทุกคน จะเอาไปใช้ก็ไป ใช้ได้ นะครับ
Everybody knows I ain't faking now.
นะครับผม
Everybody knows my heart's vacant now.
ผมไม่ได้ กักไม่ได้ห่วงอะไรนะ
Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home.
แนะ นี่คือการแนะนำ
On my own, in the zone.
rune ไอเทมพลังแฝงของตัวหน้าไต่แรงนะครับ
About to blow back up.
ตัวหน้าไต่แรงในปัจจุบันก็จะมีคิวเลน
Here I go, let the doubt creep in.
นะครับ
Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.
มันแล้วแต่คนเล่นนะแต่เป็น
I don't really understand, need help.
main ผม มา
I don't wanna be left on the shelf.
offlane นะ ครับ เดี๋ยวผมให้
Couldn't even hear me if I yelled.
อาเลนของผม ที่เล่นมาประมาณ ห้าพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เกมนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เชิญมาได้แล้วเพื่อนเลย นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเป็น main offlane แล้วก็เป็น main คิวเลนด้วยนะคิวเลนผมอยู่โล่ต่ำนะครับ ผมเป็น main offlane ผมเล่นไปทั่วครับ ก็จะเล่นฟอร์เรนนะครับฟอร์เรนและอาเลนและก็เอเลนดอร์เล่นหลายตัวครับผม จะติด จะติดโล่ทองนะครับผม แต่ว่า ไบค์กับ ยอนนี่ผมติดโล่ทองไปแล้วกับแวนนะครับ ผมติดหลายตัวนะครับ เอาไว้สวยๆไว้ประดับ ไอ ดี นะครับ ประดับบารมี ไอ ดี เนาะ ขอรับไอเทมสักครู่นะครับ
Yeah, let's go.
โอเคนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็
I don't wanna break down.
เพียง จะมีเพียงเท่านี้นะครับ
Always feel like I could break now,
ก็
but I never let it take me to that place now.
ขอตัว ลาไปก่อน
I won't ever let my thoughts get away now.
สวัสดีครับ
I got better things.